เก็บสเต็ปอ้อมหลังล้มหนึ่ง ไม่ตาย มาดิล้มสอง อุ้ยตัวนึงล้มสามหัวแตก ตัวสุดท้ายมาดิ เรียบร้อยวันนี้ผมจะมาดันแดงไปมาสเตอร์เหลืออีกแค่5ดาวเท่านั้นไม่มีตัวมาทางผมเลยนะไปทางอื่นหมดเลย อ้าวแล้วดูเหมือนว่าทีมเราจะล้มแล้ว แถวนี้มีตัวนึง โดนหัวไปเรียบร้อยล้มมาหนึ่งตัว ซ้ำก่อนเลย ขอคิวก่อน เหลืออีกแค่ตัวสุดท้ายละ เรียบร้อยเกมนี้ผมได้มา1คิว แบบง่ายๆเลย ด่านนี้เราสเต็ปเดิมเลยนะ วิ่งอ้อมหลัง เลยดูเหมือนว่ามีตัวยิงเลยล้มไปแล้วหนึ่ง มีตัวอยู่ด้านหลังด้วยตัวหนึ่ง เก็บสเต็ปอ้อมหลังล้มหนึ่ง ไม่ตาย มาดิล้มสอง อุ้ยตัวนึงล้มสามหัวแตก ตัวสุดท้ายมาดิ เรียบร้อยโอ้โหเกมนี้ผมเก็บ4ตัวหมดตี้อุตส่าห์ขึ้นไม่มีใครขึ้นมาด้านบนเลย มีตัวอยู่ด้านล่างมีเสียง นั่นไง โดนหัวไปสวยโดนหัวไป2เม็ดตาย เหลือ3ตัวสุดท้ายคิวที่7มา สวย ด้านหน้า1ตัวอุ๊ยมีตัวยิง ด้านบน1ตัวเห็นละ เรียบร้อยมันไม่มีทางลงแน่นอนขอไล่ล่าเลย มันไม่น่าจะกล้าโดดนะ อยู่ไหน เอาหาย เฮ้ย เอาหายเฉย เรียบร้อยผมตายวงว่ะ โอเคปล่อยให้ตายวงไป วางใจเพื่อน เพราะว่าตอนนี้1-1ดูทรงเพื่อนของเราจะไม่ได้ใส่หูฟังนะเรียบร้อยนั่นไงทีมนี้ไม่ค่อยบุกเท่าไหร่นะ1ตัว2ตัว วัดเลย โอ้โหไม่รอดว่ะ โดนหัวไปเม็ดเดียว เอามันลงมาละ ไม่โดนด้วยเรียบร้อยแต่ไม่รอดถ้าทีมผมชนะเกมนี้ก็น่าจะจบเลยนะ เดี๋ยวผมบุกเลย อุ้ยเจอ ดักไอวอลก่อน วัดหรือเปล่า ไม่วะ แล้วมันมาแล้ว โดนไป1เม็ดก่อน ตักทายไป1มันอยู่ด้านบนว่ะแล้วเพื่อนเรามา เพื่อนไหวหรือเปล่าโอ้โหไม่รอดว่ะ อุ้ยด้านหลัง สวยละผมโดน สองทางเลย รอดักพัดยาก่อนเลย รอดักอย่างเดียวเลยเจอแบบนี้ อุ้ยเจอ สวยดันมา1คิว เอาไปก่อนเอาไปก่อน
พบศัตรูแล้ว
เพื่อนเราล้มมีตัวมา เฮ้ย โอ้โห เรียบร้อยมีเพื่อนมาช่วย มาดิตัวเดียวก็ไหว เปิดระยะไกลไปหนึ่ง ล้มหนึ่งสามก่อน ระหว่างที่พวกมันไม่มา สวยมีตัว โอ้โหตั้งไอวอลทันวะ มึงมานี่ไปไหนล้มอีกหนึ่งสวย เหลือตัวสุดท้าย มาดิ โอ้โหไม่เข้าหัว ระเบิดมาอุ้ยวง เฮ้ยเกือบตายแต่มันพันยาอยู่ ผมน่าจะหลอยทัน โอ้โหไม่รอดว่ะ พวกมันไปอยู่ด้านบนกันหมดเลยว่ะ แล้วด้านหลังแล้วปาระเบิดมา เจ็บมากผมตอนนี้ ตั้งกองไฟก่อน โอ้โหพอปาแม่นแล้วจะปาใหญ่อีกเลยนะ มีตัวมา โอ้โห แล้วผมโอ้โหย ไปโดดสวนกับมันเฉยเลยตัวสุดท้ายเบอร์4 1 ต่อ 1ละ จะไหวหรือเปล่าเรียบร้อยนั่นไงโดนตีชนะเฉย ก็เก็บไป9 คิวนะครับผมเกมนี้45ดาวเหมือนเดิมขอปืนพกลากหัวสักตัว ไม่โดน แล้วผมโดนจับ สวยแล้วไง สวยแล้วเพื่อนมาช่วย โดนหัวไปหนึ่งนี่ไง เรียบร้อยเหลือตัวนึง เข้าไปละ โอไลออนวะ แล้วไม่ตั้งไอวอลสวย เรียบร้อยหมดตี้ผมได้มา1 คิวเองเฮ้ยไม่ได้หรอเกมนี้ผมขอซื้อเป็นทอมสันนะเพราะว่าทอมสันดีสุดละ ระยะกลางมีตัว เอาดิสวย ไปเกือบไปแล้วแล้วผมโดน แมงมุม2ตัวเลยไป2ทีเลย โอ้โห เรียบร้อยอุ้ยเพื่อนมาช่วยวะ สวยเพื่อนสวย มันมาแล้วเพื่อนโอเค เดี๋ยวเพื่อนเปิดไฟล้มเดี๋ยวผมชุบเพื่อนก่อน1ตัว เรียบร้อยสวย มาดิ ขวามือ1ตัว มาดิเรียบร้อยเก็บไป2เกมนี้ทอมสันคู่ใจ2กระบอกเลย ไม่รู้ว่าจบ 3-0 หรือเปล่า อุ้ยมีตัว ล้ม1และแบตเหลือ20ตอนนี้ เดี๋ยวสงสัยต้องขอชาร์จก่อนละ ได้มา1คิวนะ เหลืออีกแค่2ตัวเท่านั้น ผมเจาะซ้ำก่อนเลย เผื่อตายหมดตี้ เดี๋ยวผมไม่ได้คิวอีก จะไปไหนพี่อยู่นี่ไอ้น้องเสื้อแดง อุ้ย อุ้ย มันมา วัดหน่อยได้นะน้อง สวยพี่สวย ได้ซองยาวมา1กระบอกผมอ้อมมาด้านหลังไม่มีสักตัว เหลือจะเชื่อ มันน่าจะอยู่ด้านบนหมดเลยนะ มีเสียงมาจากด้านบน
cooldown อยู่
ผมน่าจะไหวอยู่ นั่นไง สวย ขวามือมีตัวหนึ่ง แล้วมันไม่เห็นอุ้ยแล้วมันเห็น ไปไหนเรียบร้อย เม็ดเดียว สวยพี่สวย โอเค ลงมาซ้ำก็ได้ ไม่ได้ตกหรอก ตัวสุดท้าย เดี๋ยวผมขอขึ้นไปซ้ำด้านบนก่อนนะอุ้ยมีตัว เดี๋ยวมาชุบเพื่อน ล้มหนึ่ง เห็นตัวละตัวสุดท้าย มาดิ น่าจะไหวอยู่ มันไม่เข้ามาว่ะ เอาไหมล่ะ อุ้ยโอ้โห เรียบร้อยดิ ผมกดแบบ ผมจะใช้แบบผมไม่พลาดเหมือนเกมที่แล้วละ เกมที่แล้วผมจะกดใช้อุ้ยมีตัวเหรอ ไปไหนวะ น่าจะอยู่ด้านบน ด้านล่างอะ เลยเห็นจุดมาร์ค เรียบร้อยล้มมาหนึ่ง แล้วมีตัวยิงเต็มเลย แล้วมันอยู่ซ้ายโอ้โหแล้วเพื่อนล้ม โอเคเพื่อนน่าจะชุบได้เดี๋ยวผมมาแจมเลย ขอแจมหน่อยละกัน มีตัว นั่นไง ล้มหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอยู่ด้านหน้ามาดิ ล้มสอง สวยพี่สวยได้มา2 คิว ตัวสุดท้าย มึงไปไหนละ น่าจะอยู่ด้านบนเดี๋ยวผมรอดักด้านล่าง ไหนวะอุ้ยเจอ เอาดิ เอ็งไม่รอดแน่ มันวิ่งมันนิ่งเดี๋ยวผมดักเดี๋ยวผมดัก สายดักอยู่แล้ว เฮ้ยมันไปไหนละ อยู่ที่เพื่อน โอเคเจอ โอ้โหไม่ตาย เรียบร้อยตายวงตายวงไหมไม่วงโอ้โห อ้าว มันดักผมอยู่ด้านหน้าว่ะเดี๋ยวผมไปอ้อมหลังแล้วกันนะ ให้เบอร์4ล่อเอาไว้ ขวามือ แล้วไม่รู้ตัวด้วย เรียบร้อยล้มหนึ่งอุ๊ยมีตัวด้านหลัง มาดิ แล้วมันหนี ผมต้องตาม2ตัวสุดท้าย ไม่แพ้แน่นอนเกมนี้ พันยาอยู่ตัวนึง ซ้ายมือก็มี ไม่ตายว่ะ มาดิสวย ตัวสุดท้าย ซ้ำก่อน มาดิ เจ้าหรือเปล่า เจ้าหรือเปล่า มาดิเจ็บเจ็บ เจ็บหนัก อ้าว เดี๋ยววงบีบนะเพื่อน เอ็งวงบีบนะ เดี๋ยวมันมาว่ะเรียบร้อยตายวงแน่ เรียบร้อยครับผมสวย สเต็ปดักทาง ต่อให้ผมไม่ดักทางมันก็น่าจะตายวงนะเกมนี้ก็เก็บไป11 คิว46 ดาวสักทีตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นแรงมาสเตอร์แบบไม่รู้ตัวจาก49 ดาวเป็น50 ดาวแล้วนะก็คือจากแรงที่46 จนมาถึง50 ดาวไม่ค่อยมีช็อตเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะหาอีกสัก3เกมนะไปกันต่อเลยเห็นปะผมฆ่าได้4 คิวเองอะที่เหลือเพื่อนแบกแล้วมันอยู่ที่เพื่อนกันเต็มเลยว่ะกูเจอ ปืนพกไปโดนหัว น่าจะเจ็บหนัก มันน่าจะโลกอยู่ แต่มันอยู่ที่เพื่อนเต็มเลยอุ้ย มาเล่น M500 หรือเปล่า มาดีแล้วเพื่อนกูมาช่วย มึงจะไหวหรือเปล่า ไปไหน กูมาจุก2ตัว เอาตัวนี้ก่อนเลย มาดิกูสายจุก เรียบร้อยโอเคลงมา แล้วเบอร์1เราดาวอ่ะ มาดิ ล้างแค้นเหรอ มาดิ มาดิ สวยโอ้โหผมขอเม็ดเดียวอ่ะผมเม็ดเดียวผมตายอ่ะเหลือ3ออมหลังมากับเพื่อน แล้วเพื่อนเราเจอตัว อยู่ไหนเพื่อน ด้านหน้า ล้ม1แดงแป๊ด ไม่ตายว่ะ เพื่อนนายจะเก็บละ ไม่ตายว่ะมันยังไม่ตาย เรียบร้อยสวย แล้วผมปิดฉาก แบบสวยงามทีมนี้สายตั้งรับว่ะ แล้วเพื่อนเราเจอ แล้วมันอยู่ที่ฐานมันไม่ไปไหน ขอสักตัวก็ยังดี อุ้ย เอาดิ โอ้ แล้วผมไม่เห็นได้ไงตัวนี้ นั่งแอบเฉยเลยว่ะ แล้วเบอร์4เรา แล้วมึงเขาอยู่นี่กันหมดครับเพื่อน sniper Woodpecker ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่มันจะไหวหรือเปล่าเพื่อน ผมไม่ได้ว่านะแต่ว่ามันจะไหวหรือเปล่า แค่นั้นเลยนั่นไง โดน มีตัวอยู่ด้านบน1ตัว อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ไม่มี เฮ้ยขวามือผมเห็นละได้ยินเสียง มาดิ โอ้โหแล้วโดนแจมอีกแล้ว เหลือจะเชื่อเบอร์4ยิงระยะไกลก็ได้นะเพื่อนที่จริงอะ เบอร์4จะไม่ช่วยทันหรือเปล่า ตอนนี้เบอร์4มาแล้วเรียบร้อยผมไม่รอดสงสัยทีมเราเกมนี้จะไม่น่ารอดว่ะ โดน 2-1 เรียบร้อย มีตัวระยะไกล1ตัว เหลือเพื่อนเราด้านหลังเก็บมันหน่อย อุ้ยด้านซ้ายก็มีด้านล่างมีตัว โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหอะไรวะ ผมยิงไปโคตรเยอะยิงหัว ไม่ตายเฉย เหลือ3ตัวละ มาดิ โดนหัวไป มันตามมาหรือเปล่าเฮ้ยมันมาเรียบร้อยนี่ไง โดนหัว สเต็ปเดิมเลย ตอนนี้เหลือ 3-2 ขวามือมีโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โหมึง sniper โหดจัดอ่ะ แล้วมันให้ผมเม็ดเดียว เหลือจะเชื่อ มาดูเบอร์4นะว่าจะไหวหรือเปล่า เดี๋ยวเบอร์4จะเล่นดันว่ะ โอ้โหแล้วมันยิง โคตรตึงอ่ะตัวนี้ แล้วมัน sniper โคตรโหดอ่ะ แล้วทีมเราจุก เรียบร้อยนี่ไง มีตัวอยู่ที่เบอร์3แล้วผมกำลังลงไปช่วย นี่ไง เรียบร้อยดาวหนึ่งขอบใจเพื่อน สวยซ้ำก่อน มีตัวอีก มีปืนอยู่โอ้โหมีคนตั้งป้อมปืน แล้วด้านซ้ายเรามีตัวเฮ้ย เอาเจอดิ สวย ตัวที่สองมาว่ะ ขอเก็บอีก ซ้ายมือ ตัวเมื่อกี้เลย เรียบร้อยโอเคเพื่อนสวย ผิดหวังเล็กน้อย เจอตัวละหนึ่งตัว ผมจะโชว์ sniper กระโดดยิงแบบโหดๆแล้วมันตายวงหรือเปล่านะ ใช่ปะ ไม่ตายวะ โอ้โหมึงหนังเหนียวจังวะ แล้วมันแปลงโอไลออน นี่ไงเรียบร้อยเลยจบไป4-2ผมเก็บไปได้8 kill นะครับผมโคตรโหดตอนนี้ก็56ดาว แล้วผมเหลือคนเดียว เอาก่อนเลย สวยแล้ว2ตัว อยู่ตรงนั้นตัวนึงเอาระเบิดไปก่อนแจมแจมไป เฮ้ย เอาโดนหัวเอาไม่ตาย โอ้โหไม่ตายวะ อ้าวแล้วไปไม่ได้ด้วย เรียบร้อยมันชุบได้วะ ผมโดน3-1นะเนี่ย ไหวหรือเปล่าวะมีตัวมา ล้มหนึ่งสวยซ้ำก่อน2ตัวกำลังมา มาซ้ายวะผมถอย มาดิ โอ้โห สเต็ปเดิมอ้อมหลังอีกแล้ว ด่านนี้ผมชอบอ้อมหลังทุกที มีตัวอยู่ตรงนี้ตัวนึง ไปไหนจ้า มันยืนนิ่งนี่หว่า เรียบร้อยสวย จูก่อนมีตัวมา ซ้ายมือ นั่นไง2ตัวเลย เอาไปไหนล่ะ อุ้ย3อยู่นี่หมดเลย อีกตัวนึง สวยโอ้โหแดงไปเอส ไอเวอร์เกินมันชุบเพื่อนหรือเปล่าโอเคไม่ชุบ มึงจะไปไหน อยู่ที่เพื่อนตัวนึง ตั้งไอวอ มันหนีไปนู่นละ ใจเย็น ไหนวะ ไม่มีวะ เอาหาย ไม่เป็นไร 3-1ถ้าเองคิดว่าไอ้เจอ เอาดีเรียบร้อยเก็บไป4หรือเปล่าวะ มีตัวยิงอยู่ด้านบน แล้วเจอสเต็ปเดิมอ้อมหลังอีกแล้วอุ๊ยเจอ มึงไปไหนล่ะ แต่ตัวนี้มีซองด้วย ขอแล้วกันนะ มีตัวบนอีกตัวนึง นั่นไง เดี๋ยวเจอสเต็ปจุกหลอกหน่อยไหม ไม่ลงมาว่ะ ล้อหลอก ไม่ยิงด้วยนะ เอาแล้วไม่ตั้งให้วอ สายมือมันมา เรียบร้อยสวยพี่สวยผมว่าพวกมันน่าจะมาทางนี้ตัวนึงอ้าว แล้วผมทายไม่ผิด ยิงเจ็บ เข้าชาร์จเลยมันพันชาอยู่ ตั้งไอวอไปดิ เอาตั้งไปดิเรียบร้อยนี่ไง มาละคิวแรก ไม่ใช่คิวแรกหรอก คิวแรกนั่นแหละ มันอยู่ไหน อยู่ด้านหน้า ด้านบนหรือเปล่าน่าจะอยู่ด้านบนด้านในหรือเปล่า เรียบร้อยดีสวย แต่ผมเจอแล้วตัวนึง ไหนวะ นี่ไงเม็ดเดียวจบ 4-1 เกมนี้ผมเก็บไปกี่คิว10 คิวนะครับผม MVP เกมนี้ก็ขึ้น57ดาวแล้วสเต็ปเดิมอ้อมหลังอีกแล้วอุ้ยมีตัวใช้ skill มาดิ กระโดดยิงกระโดดยิง กระโดดยิงไปมันเจ็บ มันเจ็บ โอ้โดนหัวเรียบร้อยดิ1 คิว เอาไปก่อน เกมแรกปืนพก น่าจะอยู่ฝั่งนู้นเต็มหมดเลย3ตัว เดี๋ยวเบอร์3อยู่เฮ้ยเจอ โดนหัว เรียบร้อยดิ ผมได้มา2 คิว อยู่ที่เบอร์2ตัวนึง นั่นไง เฮ้ยเพื่อนด้านหลังมึงเห็นหรือเปล่า โอเคสวย แล้วตัวสุดท้ายอยู่ไหน ตัวสุดท้ายมึงอยู่ไหน เรียบร้อยโอเค เดี๋ยวผมจะทำตามสเต็ปเดิมนะอ้อมหลังเหมือนเดิมเลย อุ้ยมีตัว มาดิ โอ้โหแดงแป๊ด เฮ้ยยิงหัวทำได้จากไหนครับเนี่ย ทำไมโหดจัง ได้ไอวอลมา2ลูกด้วย ด้านหลังมีตัวหนึ่งแต่ผมจะเอาตัวด้านหลัง ตัวที่อยู่ด้านหลัง อยู่ตรงไหน อยู่ที่เบอร์4ตัวหนึ่งตัวสุดท้ายอยู่ตรงนี้ โอเคผมเรียบร้อย คิดว่าจะดักนิดหน่อย แต่ก็จบไปแล้ว อ้าวเรียบร้อยเพื่อนล้ม อยู่ตรงนี้1ตัว ไม่ล็อกให้วะ เดี๋ยวเพื่อนเราไปละเบอร์4มึงระวังนะ เรียบร้อยแดงไป
ตรงนี้ปลอดภัยชุบหน่อย
ตายไป1อุ้ย ตรงนี้1ตัว ซ้ายมือก็มีตัว
ไปตรงนั้น
เอาระเบิดไปกิน อ้าวแล้วมีตัวล้ม เอาคนละตัวโอเค กดไปก่อน ถอยนะผมถอยนะ เพราะว่าโดนรุมละ นี่ไงเรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ คิดว่าจะแน่สักแค่ไหน ซ้ำก่อนมีตัวมา ซ้ายมือ โอ้โหช้า มีตัวมา ด้านหน้า -1สวยซ้ำก่อน มาดิโอ้โหไม่รอดว่ะ ผมน่าจะวิ่งวนมันนะเมื่อกี้อะเจออ้อมหลังอีกแล้วมีตัว แล้วมันมีตัวไปอ้อมหลังหนึ่งตัว
ไปตรงนั้น
เมื่อกี้อยู่ไกลๆเลย แล้วเองคิดว่าจะรอดล่ะ
ไปตรงนั้น
สายตาของพี่มันคมอยู่นะ มีตัว มาดิโอ้โหสองตัว โอเคเพื่อนเก็บไปสวย อุ้ยตอนนี้เหลือตัวเดียว เฮ้ยทีมผมก็เก็บไว้เหมือนกันนะอยู่ที่เบอร์2ผมขอสักตัวได้ไหม เฮ้ยมันหนีตัวนึง ล้มไปอีกตัวนี่ไงตัวสุดท้ายอยู่นี่ ไปไหน เปิดมาดิโอ้โหไม่โดน มาดิ วัดกันหน่อยไหม เรียบร้อยสวย มีตัวมาขวามือ โอ้โหไม่โดนหัวเอาโอเค ตัดตัวก็ได้ไม่เป็นไร ไม่มีตรงนี้ โอเคไม่มีตัวดักนะ สวยพี่สวย ไหนอีกตัวหนึ่งวะ อีก3ตัว อยู่ที่เบอร์4ผมขึ้นไปช่วยด้านบนดีกว่า น่าจะปลอดภัยดี ล้มหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อุ้ยเจ็บ อ้าวแล้วมันพันยาอยู่อะดิ โอเคชิวเลยตัวนี้ โอ้โห เรียบร้อยเจอสแนปเข้าไปมีตัวทัศยะ มาแล้ว นี่ไงเรียบร้อยไปดิ โอ้โหจบไปเกมนี้4-1ผมก็เก็บไป9คิวนะครับผมเกมนี้ตอนนี้ก็แรงมาสเตอร์58ดาวชนะต่อเนื่อง4บูย่าสำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับผมตอนนี้ผมอยู่แรงมาสเตอร์58ดาวนะก็ดันมาถึงจน58ดาวเลยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยใครที่เป็นคนดูใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ